คลิปสั้นบ้านทุ่งในวันนี้นะครับ สตังจะพามาสนุกสนานด้วยการงมจับกุ้งนะครับ บริเวณผิวดินเลนไปดูกันครับ
บริเวณที่งมกุ้งได้ดีเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็น ท้องเลน เพราะว่าเวลาเราลงไปกวนเนี่ยน้ำคลองเขาจะขุ่น พอน้ำขุ่นเนี่ยกุ้งก็จะมองไม่เห็นเรา แล้วก็ <laughs> อุปกรณ์ก่อนมีถุงอวนครับ
ใจ ถุงอวน
อ่าในการใส่กุ้ง
ครับผม
แล้วเครื่องมือในการจับ
คือ
มือ
ครับ
มือเปล่า
แล้ววิธีการจับ
วิธีการก็จะลูบไปตาม สมมุติว่าพื้นน้ำเป็นพื้นเลนด้านล่าง
อ่า
อ่าลูบกว้างเข้าหาเล็กนี่มาหากันอย่างนี้นี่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 เวลาโดนกุ้งเราจะสัมผัสว่าตัวเขาจะ นิ่มๆนิ่มๆแข็งๆบางทีก็อ่าไอ้ส่วนแหลมเขาก็แทงเรารู้สึกเจ็บบ้างเราจะลูบไปเรื่อยๆ
แทงเรา ไอ้ไอ้ กด อ่าลูบไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะ
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
ใช่ใช่
<laughs>
ดุ้งเลย
เออ
มันดีดมันดีดผู้ชม
มันดีดมันดีด
ตกใจ
โอ้
โอ้ย
อ่า
นี่ถ้าไม่ตกใจได้แล้ว นี่พี่สายบอกว่ายังไม่ใหญ่ ถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่ที่เราต้องการขนาดไหนโอ้ นั่นไงคุณผู้ชมนู่นมันดีดมันดีดมันดีด ขอโทษครับ
มันต้องกำไว้อะ
คุณผู้ชมครับนอกจากจะไม่หาแล้วนะ ยังจะปล่อยอีก อันนี้เราเอาไปทำเมนูอะไรได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ไซส์อย่างเงี้ยจะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือพริกเกลือนี่แหละเด็ดสุดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ความสดของเขา
ครับ
เหมือนกุ้งตัวยังใสอยู่ยังไม่ถูกดองน้ำ
อ่า
ยังไม่ถูกน้ำจืดอ่ะรสชาติเขาจะ ดีที่สุดคือความสดเนี่ยมันหวานแบบที่สุดแล้วครับเนี่ย
โอ้โห
นะ แล้วก็
อย่างนั้นเลยนะ
อืม
ภัตตาคารบ้านทุ่ง